สวัสดี FC ช่องอาญาบายสตอรี่นะคะ วันนี้เราจะมาดูน้องไคโตะมาก็จะหัวฟูๆหน่อยนะคะ เพราะว่ายุ่งทั้งวันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูน้องไคโตะนะคะ ว่าทำอะไรนะคะ ปุ่นปิ่นความปิ่นไงปุ่นเบิ้งป้าป่าป้าป่าบอกคุณเขามีเตะ ป้าป้ากินข้าวนะคะ อะตุม ตุมอายายา ปิ๊บปิ๊บขับรถหน่อยลูกบูบูวะบูบูวะอีขะไดโอ ปังยัด ปังยัด ขาซาซาตะเนี่ยใครก็ปี๊ด ปี๊ด ปี๊ดปี๊ด ปี๊ดปี๊ดปี๊ด ปี๊ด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 ปี๊ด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  ปี๊ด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  ปี๊ดปี๊ดน้องไก่ตัวนักกี่ไก่เดียมปิ๊บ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  ใครเนี่ยอาจู่ใครเนี่ยโอชิโกเดตะ แดงแดงแดงจับปูดำมาก็ยำปูนาจับปูมาก็ปูทะเล จับปูดำก็ยำปูนาจับปูมาก็ปูทะเล จริงจริงจริง เห็นฟันสองเล่มไหมคะ ลอยดังแค่ตัวหัวหลอกกันจริงจริงจริงจุจุ ว่าเจ๊เจ๊ว่าเจ๊เจ๊ ว่าเจ๊เจ๊เพิ่นอยากให้ป้าป่าไม่หยอก ไข่ตะกึ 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 ไข่ตะ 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 ไข่ตะกึ ไข่ตะกึ อายายายา น้องไก่โตชอบแปรงฟันนะคะฟันสวยฟันสวย จึ๊ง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  จึ๊งจึ๊งจึ๊ง จึ๊งจึ๊งจึ๊ง โอ้ไข่โตน่ะละ ไข่โตน่ะละ ไข่โตน่ะละ ไคโตะนะนะไคโตะนะนะไคโตะตดครับ FC ค่ะน้องไคโตะตดครับ เจ๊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  เจ๊เจ๊เจ๊เออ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  อายยย อายยยย เจ๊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  ลูกใครเอ่ย อะเจ๊นะ อายายายอายายาไอโดโด หยิบเอาเลย ไอโดโด <laughs> เบิ่งเล่ายันขา น้องไคโตะชอบออกกำลังกายขานะคะ ดูขา ขานี้จะไม่อยู่นิ่ง ปวดอะปวด แป๊บๆแล้วก็ยันยิ่งเป็นตอนกลางคืนนะคะน้องจะชอบให้กอดแล้วน้องก็จะยันเท้าแบบนี้แหละค่ะ เป็นการยืดขาแล้วก็ออกกำลังกายกล้ามเนื้อขามัดใหญ่นะคะ ขาแข็งแรง ขาแข็งแรงครับ มึงแล้วอย่า ส่องน้องไคโตะ ว่ะ <laughs> เอ้ยจะมันยันเนาะ ยันอยู่ทนทน แซ่บปะลูก โออิชิเดสกา ตอนยังเล็กๆอ่ะน้องไคโตะจะไม่เอาเลยนะคะของเล่นพวกนี้เพราะว่ากัดไม่ได้ดั่งใจ ทิ้งนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มอยู่ได้แล้ว แน่ป้าป้า
ここがいいのかいと。
ちょっと4日かすかんくらいはね、このおもちゃたちもやだね、やだっただよ。機嫌が悪いなってもうやだって。でも今よく遊ぶなね。
うん。歯がかゆいからだ。
前もかゆいけど、
うん。まあ、歯が生えてきてるからね。
やだ。うん。
うん。
มึงป้าป้านางเบิ่ง
噛んでるのってわかるからやるんで。
อืม
ね。 <laughs> そこがいいのかいと。そこで遊ぶの？
いいだよ。มึงเป็นแนมป้าป้า ป้าป้าโย <laughs> มึงเหมือนมองป้าป้านะคะ ใครตกมอง มอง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  ปุยจุย เหมือนตีนยันไหม ขนตายาวนะคะ แต่ว่ากลางคืนมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ปุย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 อยากหยิกน้องไคโตะบอ FC ใครอยากหยิกแก้มน้องไคโตะมาเลยนะคะ มาเลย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 เอาส่องใกล้ๆหน่อยส่องใกล้ๆให้ FC ดูหน่อยเร็ว เบังตาไกลๆเด้อ โอ้ คิ้วสีแดงๆ <laughs> ลูกผู้ไรวะ ลูกพ่อหรือลูกแม่นี่ฮะน้องไคโตะเนี่ย บุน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  น้องไคโตะทุกวันนี้จะเอาแขนศอกนะคะจะเอาศอก ค้ำตัวเองไว้แล้วก็จะพยายามอยากจะลุกขึ้นนะคะ ไปละไปละ บุนบุนบุน บุนบุนบุนปวน อ้อมคางอ้อมเอวอยู่นี่ล่ะเวลาป้าป่ากับมาม่ากินข้าว อ่ะปั๊ดปั๊ดจ้าจ้าอ่ะอ่ะอ่ะเบิ่งเบิ่งเห็ดทายอย่างนี้เห็นไหมน้องจะเอามือค้ำไว้แล้วก็อยากจะลุกขึ้นนั่งอายาคิดว่าน้องไคโตะน่าจะอยากจะลุกขึ้นนั่งนะคะเพราะว่าเรื่องคลานตอนนี้ก็คลานได้สบายแล้วนะคะ ไปได้ทุกหม่องแล้วค่ะแต่ว่าจะไปแบบ ช้าๆนะคะยังไม่แบบว่าเร็วยังแบบ วิ่งตามทันอยู่นะคะ อาบาจ้าจ้า <laughs> อร่อยไหมครับโออิชิเดสกะ ฮะ เปิดไปหมุนพออุ้ยนั่นเด็กมดตบปะปะโตโทนาริน อะ ไคโตะเอ้ยน้องไคโตะ จอมซนจอมป่วนของบ้าน ป่วนนะไปไหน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 จ้าอาจ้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 า กัดทุกอย่างกัดหอดป้าป่ากับมาม่าปะเด้ มินนาตาจินคำมือคำมือคำมือ คำมือคำมือคำมือ <laughs> ฮี ขั้นแขวสันแล้ว ตุ่ม ตุ่มตุ่มไข่ตกตุ่มตุ่ม ไปฉีดวัคซีนมาแต่ว่าสบายมากๆเลยนะคะไม่งอแงเท่าไหร่